ปกิณณกธรรม ตอนที่125 สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช 2535
เพราะฉะนั้นการที่ปัญญาจะรู้ชัดตรงตามสภาพธรรมะจริงๆเนี่ยก็ต้องอาศัยสติที่ระลึกนะคะแล้วแยกลักษณะที่เป็นนามธรรมที่เป็นรูปธรรมที่ไม่ใช่ตัวตนเสียก่อน แล้วถึงจะรู้ความละเอียดของสภาพธรรมะซึ่งแม้เป็นนามธรรมก็ต่างกัน จนกว่าจะรู้จริงๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องของความอยากซึ่งเราคิดว่าง่ายแต่ความจริงแล้วไม่ง่ายเลยเพราะเหตุว่าเป็นชีวิตประจำวันซึ่งปะปนนะคะอยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็แทบจะไม่รู้แล้วว่าเป็นโลภะเป็นอกุศลและยิ่งเป็นกุศลแล้วอยากก็ยิ่งไม่อยากจะรู้เลยว่าเป็นอกุศลใช่ไหมคะ เพราะเหตุว่าเคยเข้าใจว่าเป็นกุศลอย่างมากๆแล้วก็จะมากลับมีความละเอียดว่าแม้แต่ขณะนั้นก็ยังเป็นอกุศลเนี่ยค่ะ หรือข้อความที่ว่าเป็นมิจฉาปฏิปทาเพราะเหตุว่าถ้าขณะนั้นไม่ใช่การอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ถึงแม้จะเจริญกุศลถึงขั้นอรูปฌานเมื่อไม่ใช่เป็นทางออกจากสังสารวัฏนะคะก็เป็นมิจฉาปฏิปทา
ท่านอาจารย์คะอย่างนี้เราแค่พิจารณาว่าสิ่งที่เห็นทางตาเป็นเพียงสภาพรู้ การได้ยินทางหูเป็นเพียงสภาพรู้อย่างนี้ก็เป็นการเริ่มต้นในการเจริญสติปัฏฐานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่อยๆเข้าใจลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมคืออย่าใช้ชื่อง่ายๆว่าเห็นเป็นนามแล้วก็ได้ยินเป็นนามแล้วก็คิดนึกเป็นนามอันนี้ง่ายไปนะคะ หมายความว่าที่จะใช้คำว่านามเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปนึกถึงคำนี้แต่ให้เข้าใจลักษณะของธาตุหรือสภาพที่มีจริงๆที่กำลังรู้คือเห็น หรือที่กำลังรู้คือได้ยินหรือที่กำลังรู้คือคิดนึกเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้ซึ่งทุกคนมีแน่ๆนะคะจะไม่เรียกว่าจิตจะไม่เรียกว่าใจจะไม่เรียกว่านามธรรมจะไม่แบ่งแยกเป็นนามขันธ์สี่หรืออะไรก็ได้แต่ขณะนี้ตัวจริงของสภาพธรรมะกำลังเห็นตัวจริงของสภาพธรรมะคือกำลังได้ยิน เพราะฉะนั้นก็จะต้องเข้าใจในลักษณะที่เป็นสภาพรู้เพื่อที่จะได้เห็นว่าธาตุชนิดนี้นะคะเกิดขึ้นรู้เพราะเหตุปัจจัยแล้วดับ จึงจะคลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนได้
แต่สภาพรู้ที่แบบเราพอเห็นเราบอกตัวเองว่าเป็นสภาพรู้อย่างหนึ่งเนี่ยนี่เรานึกคิดเอาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเริ่มต้นอย่างนี้ถูกไหมคะ
ขณะนั้นนึกถึงคำ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ หมายความว่าเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นค่ะปัญญาต้องค่อยๆอบรมตั้งแต่ก่อนนี้ไม่เคยคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีสติที่จะระลึกได้เป็นคำ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่ายังไม่เข้าถึงลักษณะแท้ๆเพราะเหตุว่าขณะนั้นเป็นชื่อที่นึกเป็นคำขึ้นมา ในขณะนั้นไม่ได้พิจารณารู้ลักษณะที่เป็นสภาพรู้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่าขณะที่กำลังค่อยๆเข้าใจในอาการรู้ขณะนั้นไม่ได้นึกถึงชื่อ
ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องอบรมนะคะเพราะเหตุว่าจะได้ยินได้ฟังอย่างนี้ไปนานหรือว่าชาติก่อนนี่ก็เคยได้ยินแล้วก็ได้นะคะหรือ 2,000 กว่าปีก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้ว และยังได้ยินต่อไปอีกเพราะเหตุว่าทุกคนก็กำลังเห็นอีกเกิดแสนโกฏิกัปมาแล้วก็เห็นแล้วอีกแสนโกฏิกัปก็เห็นอีก เพราะฉะนั้นลักษณะสภาพที่เห็นเนี่ยค่ะก็ยังคงเป็นเห็นซึ่งขึ้นอยู่กับอวิชชาหรือวิชชา ถ้าเป็นอวิชชาก็ฟังไปก็ไม่เข้าใจนะคะในตอนแรกๆแต่ว่าเมื่อเริ่มเข้าใจ ขั้นพิจารณาก็จะเป็นสังขารขันธ์ที่จะปรุงแต่งให้มีการรู้โดยใช้คำว่าค่อยๆรู้ขึ้น ที่เรียกว่าสติปัฏฐานเนี่ยนะคะหมายความว่าค่อยๆรู้สิ่งที่กำลังมีในขณะนี้โดยไม่ต้องไปทำอะไรเลยเมื่อระลึกได้ก็ค่อยๆรู้ขึ้นค่อยๆรู้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม นั่นคือสติปัฏฐาน แต่โดยมากจะไปติดชื่อนะคะแล้วก็เอาจำนวนมาว่าสติปัฏฐานมี4เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มจากกายานุปัสสนาสติปัฏฐานยังไงเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานยังไงจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานยังไงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานยังไง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของการคิดเรื่องชื่อนะคะแต่ว่าสภาพธรรมะกำลังปรากฏก็ค่อยๆรู้ขึ้นค่ะ
ขอเรียนถามว่ามิจฉาปฏิปทานนะคะจัดเป็นกุศลหรืออกุศลเพราะเมื่อกี้ได้ยินท่านอาจารย์บอกว่า ผู้ที่เจริญกุศลขั้นอรูปฌานเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นมิจฉาปฏิปทาแล้วก็มีท่านผู้ฟังคนหนึ่งเนี่ยถามบอกว่าขณะนั้นเนี่ยเจตสิกเนี่ยเป็นอะไรก็เป็นกุศลใช่ไหมก็เลยสับสนว่าเอ๊ะมิจฉาปฏิปทาเนี่ยเป็นกุศลหรือเปล่าคะ
ค่ะเป็นกุศลที่ทำให้วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏยังไม่ออกจากสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นมิจฉาปฏิปทา ที่จะเป็นสัมมาปฏิปทานะคะก็คือกุศลที่ทำให้ออกจากสังสารวัฏ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณมัทุรสอาจจะเคยได้อรูปฌานมาแล้วนะคะ <laughs> ในแสนโกฏิกัปก็ยังต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ค่ะยังมีการติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะยังไม่รู้ในขณะที่เห็นในขณะที่ได้ยิน เพราะฉะนั้นยังไม่ออกจากสังสารวัฏก็ยังเป็นสัมมาปฏิปทาไม่ได้
เมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดถึงว่าเรื่องปุญญาภิสังขารว่ายังมีค้างอยู่ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะคือทุกเรื่องของธรรมะนี่นะคะไม่ค่อยอยากจะให้ผ่านไปโดยรวดเร็วนะแต่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ฟังนะคะค่อยๆสะสมความรู้ความเข้าใจในลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นยาก แต่ว่าค่อยๆฟังไปแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น เมื่อทราบแล้วว่า สังขารในปฏิจจสมุปปาทะนะคะ แสดงไว้3อย่างคือปุญญาภิสังขาร1อปุญญาภิสังขาร1อเนญชาภิสังขาร1ไม่ว่าจะศึกษาธรรมะ เรื่องอะไรก็ตามจะต้องรู้ว่าได้แก่ปรมัตถธรรมอะไร นั่นจึงจะเป็นความเข้าใจที่ถูกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีสภาวะพูดกันไปเลื่อนๆลอยๆพอรู้ว่าปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารก็ไปเข้าใจโดยชื่อ แต่จะต้องเข้าใจด้วยว่าสำหรับสังขารในปฏิจจสมุปปาทะนั้นนะคะซึ่งเป็นการปรุงแต่งอย่างยิ่งที่ใช้คำว่าอภิสังขาร ทั้งๆที่เจตสิก50เนี่ยค่ะเป็นสังขารขันธ์ เป็นเจตสิกซึ่งปรุงแต่งจิตนะคะแต่ที่ปรุงแต่งอย่างยิ่งได้แก่เจตนาเจตสิก ซึ่งก็ควรที่จะพิจารณาว่าเจตนาเจตสิกเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เป็นลักษณะที่จงใจตั้งใจ แล้วก็กระตุ้นสหชาตธรรมคือเจตสิกและจิตที่เกิดร่วมกันนะคะให้กระทำกิจการงานสำเร็จกิจตามกิจของตนของตนนั่นคือลักษณะและกิจของเจตนาเจตสิก ซึ่งยากที่จะเห็นได้เพราะเหตุว่าเจตนาเจตสิกเป็นสัพพจิตตสาธารณเจตสิก คำว่าสัพพจิตตสาธารณะหมายความว่าเจตสิกซึ่งสาธารณะเกิดกับจิตทุกประเภททุกดวง เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าทุกขณะมีเจตนาเจตสิกเกิดร่วมด้วย จิตขณะหนึ่งขณะหนึ่งมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยอย่างน้อยที่สุด7ประเภทหรือ7ดวง แต่ว่ามีใครรู้บ้างขณะที่กำลังเห็นว่าเจตสิกตั้ง7ดวงเกิดดับที่จักขุปสาทะ ทันทีที่จิตเกิดที่จักขุปสาทะเห็นที่จักขุปสาทะแล้วก็ดับที่จักขุปสาทะเจตสิก7ดวงนั้นก็เกิดดับร่วมกับจิตซึ่งรวมทั้งเจตนาเจตสิกด้วย เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยนะคะก็ทำให้เข้าใจว่าแม้แต่เจตนาเจตสิกก็เป็นสภาพที่ไม่ใช่ว่าเราจะเห็นได้แม้ว่ามีความจงใจความตั้งใจในวันหนึ่งวันหนึ่ง เพราะเหตุว่าโดยชาติซึ่งเป็นวิบากซึ่งเป็นผลได้แก่จักขุวิญญาณจิตเห็นจิตได้ยินเหล่านี้แม้ว่าเจตนาเจตสิกจะเกิดด้วยนะคะก็ไม่ปรากฏ เมื่อไม่ปรากฏจะไปรู้ว่าขณะนั้นมีเจตนาเจตสิกเกิดร่วมด้วยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่จะปรากฏพอที่จะรู้ได้ก็คือความจงใจหรือความตั้งใจที่เป็นกุศลบ้างที่เป็นอกุศลบ้าง ที่เราใช้คำว่ามีเจตนาหรือเปล่าตั้งใจหรือเปล่าจงใจหรือเปล่า นั่นก็แสดงเห็นว่าสภาพธรรมะที่เป็นกุศลเจตนาหรืออกุศลเจตนานะคะเมื่อถึงระดับขั้นนั้นแล้วก็สามารถที่จะปรากฏ เวลาที่เกิดความชอบใจพอใจในสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นขณะนั้นก็ต้องมีเจตนาเจตสิก ไม่ใช่ไม่มีนะคะแต่ว่ามีอย่างอ่อนอย่างเวลาที่เอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำขณะนั้นก็ต้องมีเจตนาเกิดกับจิตนะคะทำให้มีอาการเคลื่อนไหวไปกระทำกิจการงานต่างๆในวันหนึ่งวันหนึ่งตั้งแต่ลืมตาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไม่ขาดเจตนา แต่ขณะใดที่เป็นอกุศลเจตนามีกำลังที่จะทำให้เกิดทุจริตกรรมเป็นอกุศลกรรมซึ่งจะทำให้เกิดผลคือวิบาก ถ้าตราบใดที่ยังมีอกุศลเจตนาและกุศลเจตนาไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตามก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดวิบากซึ่งเป็นผลนะคะซึ่งทำให้สังสารวัฏไม่สิ้นสุด เพราะเหตุว่าโดยปฏิจจสมุปปาทะทุกคนก็คงจะคุ้นหูเริ่มตั้งแต่อวิชชา เป็นปัจจัยแก่สังขาร สังขารคือเจตนาเจตสิกนะคะที่เป็นกุศลกรรมอกุศลกรรมเป็นปัจจัยแก่วิญญาณคือปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่นี่ต้องเกิด เป็นของธรรมดานะคะใครกลัวตาย คิดว่าจะไม่เกิดอีกนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะเหตุว่าเมื่อยังมีกรรมอยู่ก็ยังต้องมีการเกิดแต่ว่ากรรมเนี่ยค่ะก็มีมากที่ว่าแล้วแต่ว่ากรรมหนึ่งกรรมใดกรรมเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดในภพชาติต่อไป เหมือนกับในแสนโกฏกัปที่ผ่านมาเจตนาที่เป็นกรรมที่ได้กระทำแล้วนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะให้ผลถ้ากรรมนั้นยังไม่ได้ให้ผลหมดสิ้น เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นปัจจัยที่จะให้ผลในชาตินี้หรือแม้จะทำให้ ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้นะคะปฏิสนธิจิตเนี่ยค่ะเกิดจากกรรมชาติหนึ่งชาติใดหรือกรรมชาติก่อนที่ได้ทำแล้วก็เป็นได้ นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นอภิสังขารของเจตนาซึ่งทำให้เป็น เหตุที่จะทำให้เกิดผลคือวิบากทั้งหลายเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิจิต ขอให้ทุกท่านพิจารณากรรมของท่านด้วยนะคะคือแทนที่จะมานั่งถามกันว่าทำไมถึงต้องเป็นเราเนี่ยต่อไปนี้ก็คงจะมีคำตอบที่ชัดเจนกว่านั้นว่าเพราะต้องเป็นเรา ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนอื่นไม่ว่าสิ่งใดๆก็ตามที่จะเกิดกับท่านในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะได้ลาภเสื่อมลาภ หรือแม้แต่จะพิจารณา แต่ละชีวิตที่เกิดมาเนี่ยค่ะทั้งรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์ก็มีตาคล้ายๆกันนะคะแต่ก็ยังต่างกันมากตามกรรมที่ได้กระทำ ถ้าเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานก็จะเห็นได้ถึงความวิจิตรของกรรมที่ทำให้สัตว์น้ำสัตว์บกเนี่ยค่ะก็ต่างกันไป นั่นก็เป็นผลของอดีตกรรมที่ได้ทำแล้วที่ทำให้ชีวิตรูปร่างหน้าตาความคิดความอ่านต่างกันไปฉันใดนะคะชาตินี้ทุกท่านก็ กำลังทำกรรมที่จะทำให้ชาติหน้าจะมีรูปร่างอย่างไรจะเป็นสัตว์ประเภทไหนหรือว่าจะเป็นเทพเป็นพรหมยังไงก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้จนกว่าจะถึงชาติหน้า แต่ว่าในชาตินี้ค่ะก็แสดงเห็นว่าไม่มีใครมีอำนาจบังคับบัญชา กระแส ชีวิตในวันหนึ่งวันหนึ่งได้ที่จะเกิดขึ้นเป็นไปทุกขณะแม้แต่กำลังเห็นขณะนี้ก็เป็นวิบากเป็นผลของกรรมการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสนะคะก็เป็นผลของกรรมทั้งสิ้น และหลังจากนั้นเป็นสิ่งที่น่าคิดคือเมื่อเห็นแล้วได้ยินแล้วจิตจะเป็นกุศลหรืออกุศล นี่ก็เป็นการปรุงแต่งภพหน้าชาติหน้าซึ่ง เมื่อถ้าท่านผู้ฟังฟังวิทยุสัก 2-3 วันก่อนนะคะก็คงจะได้ยินเรื่องประโยชน์ของการพิจารณาแม้รูปของชาติก่อน ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยค่ะจำไม่ได้เลยว่าชาติก่อนรูปร่างหน้าตาของท่านเป็นยังไงแต่ก็ไม่เที่ยง ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปที่สวยงามเลอเลิศนะคะหรือว่ารูปที่พิกลพิการหรือว่าจะเป็นสัตว์ในนรกเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานก็หมด เพราะฉะนั้นถึงแม้ชาตินี้ก็เช่นเดียวกันนี่คือหนทางที่จะไม่ทำให้หลงติดมั่นในรูปซึ่ง แม้ว่าจะยังไม่ดับเป็นสมุจเฉทนะคะแต่ก็ไม่เป็นทุกข์เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตามกรรม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีตำรับตำรามากมายสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่จิตก็ยังคงเป็นสภาพที่ลึกลับ นะคะทั้งๆที่อยู่ที่ตัวเนี่ยค่ะแล้วก็ฟังแล้วก็อยากจะรู้เสียจริงๆว่าจิตเนี่ยเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้เป็นอาการรู้ ไม่มีรูปร่างลักษณะอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ตำราต่างๆก็มีคำยากคำใหญ่คำซึ่งไม่ชินหูนะคะทำให้ยากต่อการที่จะเข้าใจได้จริงๆว่าจิตมีลักษณะอย่างไร แม้ว่าจะกล่าวว่าจำแนกจิตโดยเป็นชาติสี่ ได้แก่กุศลอกุศลวิบากกิริยาก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้าจะทำความเข้าใจหรือพยายามที่จะเข้าใจว่า สิ่งต่างๆที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้ประมวลแล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยค่ะได้มีโอกาสเห็นว่า ไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลมีแต่เพียงจิตเจตสิกรูปนิพพานยังไม่ต้องกล่าวถึงนะคะเพราะเหตุว่าถ้าขณะใดที่โลกุตระจิตไม่เกิดขณะนั้นก็ ไม่สามารถที่จะประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพานได้ เพราะฉะนั้นในขณะนี้เองที่มีจิตนะคะแล้วก็กล่าวถึงเรื่องชาติเนี่ยก็ต้องรู้จุดประสงค์ว่าเพราะเหตุใดพระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงแสดงเรื่องชาติของจิต จะกล่าวว่าจิตเท่านั้นไม่พอหรือ ซึ่งความจริงไม่พอค่ะทุกคนมีจิตแต่ถ้าไม่รู้ความละเอียดของจิตนะคะละการยึดถือจิตว่าเป็นตัวตนไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกทีละเล็กทีละน้อยในเรื่องลักษณะของจิตหรือในเรื่องประเภทของจิต แต่ก็ให้ทราบจุดประสงค์ว่าเพื่อให้เห็นความไม่ใช่เราหรือว่าไม่ใช่ตัวตน สำหรับเรื่องชาติเนี่ยนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อจิตเป็นสภาพธรรมะที่เกิด เมื่อเกิดแล้วเป็นอะไรคำว่าชาติ ภาษาไทยเหล่านี้ก็ใช้หลายคำทั้งชาตะทั้งชาตินะคะ หมายความว่าเมื่อสภาพนั้นเกิดขึ้นแล้วเป็นอะไร นี่คือจุดประสงค์เพื่อที่จะเพิ่มความเข้าใจของเราให้เข้าใจชัดขึ้นว่าไม่ใช่ตัวตน จะเห็นได้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะถ้าไม่อาศัยพระธรรมจะไม่ทราบเลย จิตเป็นกุศลก็ไม่รู้จิตเป็นอกุศลก็ไม่รู้จิตเป็นวิบากก็ไม่รู้จิตเป็นกิริยาก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วเป็นอะไร จิตเกิดขึ้นเป็นอะไร จิตเกิดขึ้นเป็นกุศลประเภทหนึ่ง จิตเกิดขึ้นเป็นอกุศลอีกประเภทหนึ่ง จิตเกิดขึ้นเป็นวิบากคือไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลแต่ว่าเป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นเมื่อกุศลมีนะคะเป็นเหตุทำให้เกิดกุศลวิบากซึ่งเป็นจิตประเภทหนึ่ง อกุศลมีเป็นเหตุที่ทำให้เกิดอกุศลวิบากเป็นจิตอีกประเภทหนึ่ง นี่ก็เริ่มที่จะเข้าใจชีวิตในวันหนึ่งวันหนึ่งเพราะเหตุว่าผู้ใดก็ตามที่เริ่มเข้าใจเรื่องกรรมซึ่งเป็นเหตุและเรื่องวิบากซึ่งเป็นผล ก็จะทำให้สังเกตชีวิตของตัวเองได้นะคะว่าสิ่งที่กำลังทำในขณะนี้เป็นเหตุที่จะให้เกิดผลประเภทใดข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีสติระลึกได้ที่จะละเว้นอกุศล
ผมสนใจคำว่าวิบากฮะตั้งแต่ปฏิสนธินะครับวิบากกำหนดไว้แล้ว ว่าไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราพบนี่คือวิบากใช่ไหมครับ
ย่อๆใช่ค่ะคือขณะที่เห็นนะคะค่ะยังไม่ใช่ขณะที่รู้สึกชอบหรือชัง
ใช่ครับ ครับขณะที่เห็นขณะนี้ก็วิบากที่เราเคยทำมาแต่เราไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ทำมาไม่สามารถที่จะพบได้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ทีนี้วิบากที่เราจะ เกิดขึ้นต่อๆไปเราจะสามารถที่จะ คล้ายๆทำให้วิบากมันดี คือบางอย่างเช่นเราไม่รู้พรุ่งนี้เราจะตายฮะ เราจะตายนี้ จะแก้วิบากที่จะตายพรุ่งนี้ได้ไหมถ้าเราเกิดทำกุศลที่หนักๆเพื่อแก้วิบากสมมุติว่ามีลางสังหรณ์หรือว่ามีสิ่งบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้ว่าพรุ่งนี้คงจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าจะมีอะไรสักอย่าง เราก็เลย ไปบวชดีกว่าแล้วท่านฟังว่าทำกุศลที่มันหนักๆไว้ก็อาจจะแก้ได้ ในกรณีสามารถจะเป็นไปได้ไหมครับ
กรรมที่ได้ทำสำเร็จแล้วเนี่ยทำสำเร็จแล้วก่อนจะตายนานนะคะ ที่จะเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นไม่ใช่ไปทำตอนที่จะตายค่ะ เพราะฉะนั้นจะแก้ตอนไหน เวลาไหน
อนาคตนะครับอนาคตเราไม่รู้ว่าวิบากอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ที่เราต้องการได้วิบากที่ดีๆตลอดเวลา
เราก็ต้องทำกุศลมากๆค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องทำกุศลตลอดเพื่อให้วิบากที่ คือมีอาจารย์บางท่านสมมุติว่าภูเขาลูกใหญ่ลูกหนึ่งเป็นลูกอกุศลอีกลูกหนึ่งเป็นกุศล ติดตามเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราพลาดหรือว่าเรามีคล้ายๆทำอกุศลไอ้ภูเขาลูกอกุศลก็จะตามทับเราทันทีในทำนองนี้จะใช้ได้ไหมครับ หมายถึงว่า
เป็นปัจจัยที่จะทำให้เราเกิดกุศลมากๆหรือเปล่าคะ
ครับทำนองนั้นนะครับ
ค่ะอะไรก็ตามที่จะทำให้เราเกิดสติแล้วก็เป็นกุศลมากๆก็จะทำให้เกิดกุศลวิบาก ตามควรแก่เหตุ
ครับนำทำนองว่าหน้าที่ของกรรมนะฮะ กรรมหนักก็ต้องมาก่อนครับหรือว่ากรรม
ถ้ายังไม่เป็นพระโสดาบันนะคะก็ยังมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดในอบายภูมิค่ะ เพราะฉะนั้นกุศลที่ควรเจริญที่สุดก็คือการเจริญสติปัฏฐานเพื่อที่จะได้รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะไม่ทราบว่าเกิดมาแล้วเท่าไหร่และจะเกิดต่อไปเท่าไหร่ตราบใดที่ยังไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรม ถ้ารู้แจ้งอริยสัจธรรมแล้วนะคะการเกิดก็จะเหลืออีกเพียง7ชาติเสียดายไหมคะน้อยไป7ชาติ
ไม่ครับ
จะไม่เห็นจะไม่ได้ยินอะไร
ทีนี้ทดสอบว่าสติปัฏฐานที่อาจารย์ว่า ไม่สามารถบังคับบัญชาได้เป็นอนัตตานะครับ นี้เป็นอนัตตาแล้วก็เป็นวิบากอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ หมายถึงว่าเราบังคับไม่ได้เรา ไม่สามารถที่จะกำหนดเช่นเวลานี้เราจะกำหนดว่า ขณะที่ศอกเราสัมผัสกับเก้าอี้นี่แข็งเพราะเราโมแต่จะนึกคิดนะครับว่าสมมุติบัญญัติในคำพูดนะฮะเราก็ไม่รู้ไม่มีสติปัฏฐานในการกำหนด นี้ การกำหนดนี้ก็ถือเป็นวิบากอย่างหนึ่งของคนที่สั่งสมมา ด้วยความชำนาญนะครับ ขนาดพูดก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ นะฮะหมายถึงปฏิบัติสติปัฏฐานที่อาจารย์บรรยาย
ที่สติเกิดไม่ใช่วิบากค่ะเป็นการสะสมของกุศลและอกุศล
สั่งสมต่อไปนะครับ
ค่ะ วิบากเฉพาะชั่วขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเท่านั้น
ทีนี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะเราจะมี ศิลปะหรือว่าความถนัดนะครับแตกต่างกันเป็นช่วงๆที่อาจารย์ ว่าเป็นวาสนานะฮะ วาสนาของคนเราก็ต้องมีหลายๆอย่างเช่นถนัด ชกมวยถนัดกีฬาหลายประเภทก็มีนะครับแต่อาจจะถนัดทางอาชีพของเราคล้ายๆเรียกว่าพรสวรรค์นะครับ หรือว่าถ้าเป็นนักกีฬาก็เด่นไปอย่างหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นวาสนาที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาตินับไม่ถ้วน หมายถึงว่าสั่งสมมาหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นวาสนาหลายๆอย่างได้ไหมครับ
ค่ะขณะที่นั่งอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ยตามวาสนาที่สะสมมา
ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราสัมผัสอยู่ตลอดเวลานี่สามารถเจริญสติปัฏฐานได้ตลอดถ้ามีสตินะฮะ ถ้าเกิดนึกขึ้นได้ไม่ใช่นึกคิดนะหมายถึงว่าขณะที่เรานั่งรถเมล์กลับบ้านก็จะมีลมแล้วก็ระลึกถึงว่าความเย็น ได้มาสัมผัสกับกายประสาท ถือว่าเป็นสติปัฏฐานไหมครับ
ถ้ามีความเข้าใจนะคะแม้แต่สั้นๆที่ว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เท่านี้ค่ะจะครอบคลุมหมดแล้วก็เป็นสติปัฏฐานได้ตลอด เช่นขณะนี้กำลังเห็นเนี่ยนะคะเป็นธรรมะไม่ใช่เรา ได้ฟังอย่างนี้นะคะมานานหลายครั้งซ้ำทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแม้ขณะนี้ก็เป็นสภาพธรรมะ อวิชชาไม่สามารถจะรู้ได้ปัญญาสามารถจะรู้ได้แต่ปัญญาที่จะรู้ได้ต้องเพราะสติเกิดระลึกได้ในขณะนี้ว่ากำลังเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เพียงปรากฏทางตา ขณะใดที่ มีความเพียรคือสัมมาวายามะนะคะมีสัมมาสติคือการระลึกได้ ซึ่งนั่นเป็นตัวหนังสือแต่ในขณะที่เดี๋ยวนี้กำลังเห็นเนี่ยค่ะค่อยๆเข้าใจหรือว่าเริ่มจะรู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาจริงๆนี่คือสติปัฏฐาน ไม่ต้องเรียกชื่อค่ะ พระผู้มีพระภาคทรงใช้ชื่อว่าสติปัฏฐานเพื่อให้รู้ว่าขณะที่กำลังเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะวันหนึ่งวันหนึ่งเห็นแต่ไม่เคยเข้าใจเลยไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งหรือเสียงที่กำลังได้ยินนะคะชั่วขณะหนึ่งขณะเดียวในสังสารวัฏ จะไม่กลับมาอีกเลย